สวัสดีครับ มาพบอีกหนึ่งข้อคณิตศาสตร์ O-NET นะครับ ข้อนี้เป็นคณิตศาสตร์ O-NET ของปีล่าสุด 2562 นะครับ ในข้อที่ 18 เป็นโจทย์ในเรื่องของ ฟังก์ชัน quadratic หรือสมการพาราโบลา สำหรับ O-NET นั้นเนี่ยเราจะออก กราฟพาราโบลาหงายกับคว่ำเท่านั้นนะครับหงายกับคว่ำเท่านั้นครูขอทวนให้นิดหนึ่งนะครับ สมการพาราโบลานั้นเราจะมีสมการเขียนแทนด้วย f(x) มีค่าเป็น ax กำลัง2บวกด้วย bx บวก4จำได้ไหม และถ้านักเรียนครับถ้า a ของเราเนี่ยเป็นบวก เราจะพบว่ากราฟจะเป็นรูปหงาย การที่ทราบหงายทราบคว่ำเนี่ยสามารถตัด choice ได้ครับ กราฟของเราเป็นรูปหงายครับเป็นรูปหงายแบบนี้ เมื่อเป็นรูปหงายนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดก็คือมันจะเกิดจุดนะครับจุดต่ำสุด เนี่ยแค่นี้ต่ำสุดสูงสุดก็ตัด choice ได้เกิดจุดต่ำสุดเมื่อเกิดจุดต่ำสุดก็เกิดค่าต่ำสุด ค่าต่ำสุดนั้นจะเป็นค่า y ครับนะครับให้เป็นค่า y กันนะครับ ค่าต่ำสุดเป็นค่า y แต่ถ้าเมื่อไหร่ครูขอใช้สีนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ย a ของเราติดลบนะครับน้อยกว่า0จะเป็นกราฟคว่ำนะครับคว่ำกราฟหน้าตาแบบนี้คว่ำก็จะเกิดเป็นจุดสูงสุด แค่นี้ตัด choice ได้ครับเกิดเป็นค่าสูงสุดนะครับค่าสูงสุดหรือค่าอะไรค่า y ครับเดี๋ยวจะย้อนกลับมานะครับแค่นี้เราตัด choice ได้ แค่นี้ตัด choice ได้จริงหรือเปล่ากลับไปมองครับปุ๊บ กลับไปมองพบว่าเห็นนะพบว่า อันนี้เป็นอะไรเป็นลบ เมื่อเป็นลบคือรูปอะไร รูปคว่ำ รูปคว่ำเกิดอะไร สูงอะไรนะครับสูงสุดเพราะนั้นข้อนี้ต้องตอบสูงสุดข้อไหนที่มันต่างจากสูงสุดตัดทิ้งครับ เห็นไหมสองข้อแค่นี้เราตัดได้ครับ แค่นี้เราตัดได้ครับนะครับโอเคนะกลับไปมองนะครับเดี๋ยว3ช้อย หลังจากนั้นพอเราทราบว่า สัมประสิทธิ์หน้ากำลัง2เป็นบวกเกิดหงายเป็นลบเป็นคว่ำเราสามารถหาจุดนะครับเราสามารถหาจุดเขาเรียกจุดอะไรจุดยอดนะครับจุดยอด นี่เนี่ยจุดยอดนี่จุดยอดนะครับ ครูตั้งชื่อว่าเป็นจุด V กันนะครับจุด V จุด V ครูตั้งชื่อว่ามีชื่อว่าเป็น HK กันนะครับนิยมใช้นะใช้อะไรก็ได้นิยมใช้เป็น HK สำคัญที่สุดคือการหา h ครับ ตัว h นะครับสามารถหาได้จากสูตร ลบ b ส่วน 2a จำให้แม่นนะครับออกข้อสอบทุกครั้งลบอยู่ข้างนอกก่อนนะครับ b เราจะหยิบมาทั้ง เครื่องหมายกับตัวเลขจำไว้นะ เครื่องหมายกับตัวเลข A ก็หยิบมาทั้งเครื่องหมายกับตัวเลขเป็น B เป็น A นะครับสัมประสิทธิ์นั้นเอาเลขกับเครื่องหมายมาใส่เมื่อใส่เสร็จปุ๊บถึงได้เท่าไหร่ก็ติดลบเป็นตัว h นะครับเป็นตัว h ซึ่งพอเราได้ h เสร็จหรือ h เสร็จเนี่ยเราสามารถหา k ได้ครับ สามารถหา k ได้เลยครับไม่ต้องไปใช้สูตรอะไรนะ CAC ลบไม่ต้องเอา h ที่หาได้แทนในโจทย์ตั้งต้นที่ตัวแปร x ครับ ได้เป็น a h กำลัง2บวกด้วย b h ครับบวกด้วย c ครับจบครับได้ค่า k ซึ่งค่า k นั้นมันก็คือออกได้2ทางจะเป็นค่าต่ำสุดหรือค่าสูงสุดนั่นเองครับสรุปว่าค่าต่ำสุดสูงสุดคือค่า k ครับมันคือค่า k ครับมันคือค่า k ครับแล้วส่วนใหญ่หาค่านี้ แสดงว่าเราจะหาค่าต่ำสุดหรือสูงสุดเราต้องหาค่า k ครับค่า k ครับก่อนจะหา k หา h ก่อนครับจบจริงๆครับได้แค่นี้เราได้คำตอบแน่นอนกลับไปมองโจทย์ข้อเมื่อกี้ครับเมื่อกลับไปมองนั้นเราก็จะพบว่าจบแล้วเขาต้องการหาค่าเห็นไหมค่า ต้องตอบเป็นค่า k เราต้องหา h ก่อนนะครับ h เกิดจากลบ b คือ4ส่วนด้วย 2a คือลบ1เห็นไหมครับกูใส่เครื่องหมายชัดเจนนะครับคำตอบมีค่าเป็น2ครับ พอได้ตัว h เป็น2ก็สามารถหาค่า k ได้ครับเอา2ไปแทนที่ x ครับ นะครับโปรดใส่วงเล็บนะครับเอา2ไปแทนที่ x ครับได้ k เท่าไหร่คือค่าทันทีแล้วแต่โจทย์ถ้าคว่ำคือสูงสุดถ้าหงายคือต่ำสุดค่า k มีค่าเป็น2กำลัง2เป็น4บวกด้วย8ลบด้วย6คำตอบมีค่าเป็นลบ10บวก8เป็นลบ2ครับ ลบ2ครับลบ2ครับลบ2ครับตัดข้อ1ตอบข้อ2ได้คะแนนครับ เย่นะครับออกข้อสอบทุกครั้งออกข้อสอบทุกครั้งนะครับในเรื่องนี้ครับ สวัสดีครับ